สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้แบบฝึกทักษะงานบ้านกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม การนำผลผลิตไปใช้ประโยชน์ และการดูแลรักษาพืชกันนะครับ จัดทำโดยคุณ KruKrit และคุณครูเตย โรงเรียนอนุบาลระยองครับ ก่อนอื่นเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าผลผลิตที่ได้จากงานเกษตรก่อนนะครับ ผลผลิตที่ได้จากงานเกษตรคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลี้ยงไก่ สิ่งที่เราได้จากการเลี้ยงไก่คืออะไรครับเด็กๆ ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือเนื้อไก่และไข่ไก่นั่นเอง และถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัว สิ่งที่เราได้จากการปลูกพืชผักสวนครัวคืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราปลูกผักเราก็จะได้ผัก ถ้าเราปลูกแครอทเราก็จะได้แครอท ถ้าเราปลูกมะเขือเทศเราก็จะได้มะเขือเทศ ดังนั้นการปลูกพืชผักสวนครัวเราปลูกอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้น ถ้าเราเลี้ยงปลาเราก็จะได้อะไรมานะครับ เราก็จะได้เนื้อปลามาถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงปลาชนิดใดก็ตาม เราก็จะได้เนื้อปลาชนิดนั้นๆ และถ้าเราปลูกต้นกล้วย สิ่งที่เราจะได้จากการปลูกต้นกล้วยนะครับ ก็จะได้แก่กล้วยที่เรานำมาใช้รับประทานเป็นอาหาร หรือใบตองที่เรานำมาใช้ในการห่อขนมนะต่างๆนะครับ ดังนั้นเราปลูกอะไรก็ตาม เราเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตาม ก็ล้วนแต่จะได้ผลผลิตที่เกิดจากการเลี้ยงสัตว์หรือเพาะปลูกพืชนั้นๆนั่นเองนะครับ การนำผลผลิตจากพืชและสัตว์ไปใช้ประโยชน์ในงานเกษตรนั้นเป็นการเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ เพื่อนำผลผลิตที่ได้จากการปลูกพืชและสัตว์เลี้ยงมาใช้ประโยชน์ ดังนี้ หนึ่ง นำไปประกอบอาหารรับประทานในครอบครัว ถูกต้องไหมครับเด็กๆ เราเพาะปลูกพืชอะไรก็ตาม เราก็สามารถนำสิ่งที่เราเพาะปลูกนั้นมารับประทานเป็นอาหารได้ หรือแม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นอาหาร เราก็นำมารับประทานเป็นอาหารได้ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ เด็กๆแยกสัตว์เลี้ยงให้ออกนะครับ สอง นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว เด็กๆเคยไปที่ตลาดไหมครับ เด็กๆจะเห็นว่าที่ตลาดนั้นมีของขายมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัว ก็นำไปขายที่ตลาด หรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อการรับประทานเป็นอาหาร ก็นำไปจำหน่ายที่ตลาดได้ เช่นเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด สิ่งเหล่านี้ก็นำไปสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวได้ สาม นำไปแปรรูปเพื่อเป็นการถนอมอาหาร เช่น บ้านเราปลูกทุเรียนจำนวนมากถูกไหมครับ เด็กๆเคยเห็นที่ตลาดเอาทุเรียนมาทอดขายไหมครับ นั่นก็เป็นลักษณะการถนอมอาหารเช่นเดียวกัน หรือนำทุเรียนมากวนนะครับ ก็เป็นการถนอมอาหารเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ปลูกมะม่วง เอามะม่วงมากวนก็เป็นการถนอมอาหาร ดังนั้นกระบวนการวิธีการถนอมอาหารมีมากมายหลายวิธี สำหรับการดูแลรักษาพืช การดูแลรักษาพืชอย่างถูกวิธีเป็นประจำจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีจนถึงเวลาที่ให้ผลผลิต ซึ่งต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาพืช ดังนี้ หนึ่ง ปุ๋ย ใช้ใส่ลงในดินเพื่อเป็นอาหารของพืชนะครับ ซึ่งปุ๋ยเนี่ยมีทั้งปุ๋ยที่เกิดจากมนุษย์เป็นคนสร้างเราเรียกว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยเคมี และปุ๋ยที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เช่นปุ๋ยคอกนะครับที่เกิดจากมูลสัตว์ หรือปุ๋ยหมักที่เกิดจากซากพืช ทับถมกันนะครับ นานๆเข้ากลายเป็นปุ๋ยที่อยู่ในดิน อย่างนี้ก็เรียกว่าปุ๋ยหมักนะครับ สอง บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นกล้าในกระบะ กระถาง ภาชนะสำเร็จรูปและแปลงปลูกขนาดเล็กนะครับ ในการใช้บัวรดน้ำนั้นเราจะใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่เราจะต้องใช้อุปกรณ์ต่อไปนี้เราเรียกว่าสายยางนะครับ ดังนั้นสายยางใช้รดน้ำพืชหรือต้นไม้ที่โตแล้วในแปลงปลูกขนาดใหญ่หรือในสวน เด็กๆจำเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่เราเรียกว่า ต้นกล้านะครับ เราจะใช้บัวรดน้ำ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่โตแล้วนะครับ รากแข็งแรงดีแล้ว เราก็จะใช้สายยาง เพราะถ้าเราเอาสายยางไปรดน้ำต้นไม้ที่อยู่ในกระบะที่เราเรียกว่าต้นกล้าอาจจะทำให้รากของต้นไม้นั้นหลุด และทำให้ต้นไม้นั้นไม่เจริญเติบโตหรือตายไปในที่สุดนั่นเอง ดังนั้นเราต้องแยกในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้โดยใช้บัวรดน้ำหรือสายยางรดน้ำต้นไม้ให้ถูกต้องนะครับ สี่ ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกต้นพืชหรือขุดย้ายต้นกล้าและตักปุ๋ยใส่ต้นพืชนะครับ เด็กๆชื่อเขาบอกว่าช้อนปลูกลักษณะของเขาก็คล้ายๆกับช้อนที่เราใช้ในการกินข้าวนั่นเอง แต่ช้อนนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า เหมาะสำหรับขุดดินและตักดินในพื้นที่น้อยๆ ในพื้นที่ที่ไม่ใช่ใหญ่โตมากนักนะครับ เราก็จะใช้ช้อนปลูกในการขุดย้ายต้นกล้า นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือที่ใช้ในการดูแลรักษาพืชอีกหลายๆเครื่องมือด้วยกัน เช่น คลาดหญ้า ใช้สำหรับเก็บกวาดทำความสะอาดหญ้าที่ตกมาตามพื้นบริเวณร่มไม้นะครับ เราก็จะใช้คลาดกวาดทำความสะอาดบริเวณโคนต้นไม้หรือบริเวณสถานที่รกนะครับ เพื่อให้บริเวณพื้นที่นั้นสะอาด พลั่วใช้ตักดินและตักปุ๋ย พลั่วจะมีลักษณะการใช้เหมือนกับช้อนปลูก แต่ช้อนปลูกจะตักดินได้ทีละน้อยๆ ต่างจากพลั่วใช้ตักดินและใส่ปุ๋ยได้ทีละมากๆนะครับ เพราะมีขนาดใหญ่กว่านั่นเอง จอบใช้ขุดดินถางหญ้า เสียมใช้ขุดหลุมและตักปุ๋ย ดังนั้นเด็กๆ ถ้าเราเลือกใช้จอบหรือเสียมจะแตกต่างกันตรงที่บริเวณที่เราจะใช้ ถ้าเป็นพื้นที่กว้างต้องการขุดหลุมลงไปลึกๆ ขุดดินลงไปลึกๆ ให้ใช้จอบนะครับ เพราะขุดได้กว้างกว่าและลึกกว่า แต่ถ้าพื้นที่น้อยๆ บริเวณแคบๆ ให้ใช้เสียมแทนนะครับ ช้อนปลูกและส้อมพรวน เด็กๆสังเกตนะครับว่าช้อนปลูกเมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วว่ามีลักษณะคล้ายกับช้อนกินข้าวใช้ตักดินหรือขุดหลุมย้ายต้นกล้าที่มีขนาดเล็กนะครับ ส่วนส้อมพรวนใช้ในการพรวนดินเพราะลักษณะของส้อมพรวนนะครับเด็กๆจะมีลักษณะเป็นง่าม นะสามารถที่จะเจาะลงไปในเนื้อดินแล้วทำให้ดินเกิดการร่วนซุยเพื่อให้ดินบริเวณนั้น สามารถที่จะซึมซับน้ำลงไปได้ดีเพราะถ้านานๆไปดินมักจะแห้งแข็งและเวลารดน้ำต้นไม้ถ้าเจอดินที่แห้งแข็งก็จะทำให้ดินนั้นไม่ซึมซับน้ำลงไปสู่พื้นดินได้ง่ายดังนั้นเราจึงต้องช่วยต้นไม้โดยการนำส้อมพรวนไปพรวนดินให้เกิดการร่วนซุยนะครับและก็จะทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้ดีด้วยเพราะรากสามารถที่จะชอนชัยไปในเนื้อดินเพื่อที่จะไปหาอาหารได้ง่ายขึ้น กรรไกรตัดกิ่งเป็นสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องรู้จักเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตมากขึ้นบางครั้งนะครับเราก็ต้องช่วยต้นไม้นิดหนึ่งตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ดูสวยงามหนึ่งและก็ทำให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับ วิธีการดูแลรักษาพืช หนึ่ง รดน้ำต้นไม้ทุกวันเด็กๆอย่าลืมนะครับว่าเวลาเรารดน้ำต้นไม้เด็กๆจะต้องเลือก ระหว่างต้นไม้ขนาดเล็กใช้อะไรนะครับบัวรดน้ำถ้าเป็นต้นไม้ที่โตแล้วรากแข็งแรงดีใช้อะไรนะครับ สายยางนะครับ สอง ถอนและเก็บวัชพืชอะไรคือวัชพืชเด็กๆสังเกตดูรูปเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังถอนอะไรนะครับ ถูกต้องนะครับนั่นคือหญ้าที่อยู่บริเวณโคนต้นไม้เราเรียกหญ้าที่อยู่บริเวณโคนต้นไม้เหล่านี้ว่าวัชพืชนะครับเพราะเป็นพืชที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นเดียวกันแต่เมื่อมันมีจำนวนมากๆมันจะไปแย่งอาหารที่บริเวณโคนต้นไม้เหล่านั้นนั่นเองดังนั้นเราจึงต้องหมั่นถอนและเก็บวัชพืชเหล่านี้ออกไปไม่ให้มาแย่งอาหารของต้นไม้ของเรา สาม พรวนดิน เด็กๆรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเราใช้อะไรนะครับในการพรวนดิน นั่นก็คือส้อมพรวนถูกไหมครับ และ สี่ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเป็นอาหารของพืชนะครับ เหมือนเรากินข้าว ต้นไม้ต้นพืชก็ต้องกินข้าวเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราใส่ปุ๋ยก็เป็นการเอาอาหารให้กับต้นพืช เพราะบางครั้งต้นพืชที่เจริญเติบโตตามธรรมชาติ บางครั้งเนื้อดินที่เจริญเติบโตนั้นมีแร่ธาตุอาหารน้อย เราจึงต้องช่วยเหลือนะครับ ใส่ปุ๋ยลงไปเพื่อให้แร่ธาตุอาหารมีครบ จึงจะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หลังจากที่เด็กๆได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับการดูแลรักษานะครับ เรื่องของพืชแล้ว เด็กๆยังมีงานค้างจากแบบฝึกหัดครั้งที่แล้วก็คือ งานตัวชี้วัดง หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสาม การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองกระตือรือร้นและตรงเวลา ใบงานนี้นะครับคำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพงานเกษตรที่รู้จักมาหนึ่งประเภท แล้วอธิบายภาพตามหัวข้อที่กำหนด เด็กๆคุณครูทบทวนให้จากครั้งที่แล้วนะครับว่า ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ประเภทของงานเกษตรแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับคำตอบคือ สี่ ประเภทถูกไหมครับ หนึ่ง คือการปลูกพืช สอง คือการเลี้ยงสัตว์ สาม คือการประมง ซึ่งรวมไปถึงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและจับสัตว์น้ำมาเป็นอาหารหรือเพื่อ นำมาค้าขายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว และ สี่ การเกษตรผสมผสานหมายถึงการปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่เดียวกัน เด็กๆ ถ้าเด็กๆรู้จักหรือ นะ เคยพบเห็นนะครับ เด็กๆนำมาวาดเลือกมาหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่างนะครับ วาดรูปแล้วระบายสีด้วยนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืม ข้อหนึ่ง ตั้งชื่องานเกษตรด้วยว่าเด็กๆวาดรูปเรื่องอะไรนะครับ และข้อสอง เด็กๆวาดรูป นั้นๆเป็นงานเกษตรประเภทใด นะให้ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมหนึ่งเรื่องที่เด็กๆวาดภาพให้ตรงกับประเภทของงานเกษตร และสามงานเกษตรในภาพมีประโยชน์อย่างไร เด็กๆเขียนประโยชน์ของงานเกษตรลงไปด้วยนะครับ สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นแบบฝึกหัดหน้า สิบสาม ตัวชี้วัดง หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัย คำชี้แจงให้นักเรียนนำชื่อของเครื่องมืองานเกษตรไปเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูภาพที่หนึ่ง เด็กๆคิดว่าเครื่องมือชนิดนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ คำตอบคือ ช้อนปลูกครับ เด็กๆนำคำว่าช้อนปลูกมาเขียนให้ถูกต้องแล้วอย่าลืม คำใดใช้แล้วขีดทิ้งด้วยนะครับ ภาพที่สองนะครับ ต่อจากช้อนปลูกมีชื่อว่าอะไรเด็กๆลองสังเกตดูสิครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขุดหลุมลึกลงไป ในพื้นที่แคบๆ เราเรียกว่า เสียมถูกไหมครับ อย่าลืมคำใดใช้แล้วขีดทิ้ง และเครื่องมือต่อไปใช้สำหรับพรวนดิน มีชื่อว่าอะไรนะครับเด็กๆ ส้อมพรวน เด็กๆนำคำมาเขียนแล้วขีดทิ้งด้วยนะครับ เครื่องมือชนิดต่อไปใช้ในการขุดหลุมในพื้นที่บริเวณกว้างๆนะครับ เราเรียกเครื่องมือนี้ว่า จอบครับ เด็กๆนำคำใดมาเขียนแล้วขีดทิ้งนะครับ เครื่องมือต่อมาใช้ในการรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็กหรือต้นกล้า เรียกว่าอะไรนะครับ เด็กๆ บัวรดน้ำถูกไหมครับ อย่าลืมขีดคำที่เขียนแล้วด้วย เครื่องมือต่อไปเป็นสิ่งที่เราใส่ลงไปในดินเพื่อให้เป็นอาหารของพืช เราเรียกว่าอะไรนะครับ คำตอบคือปุ๋ยถูกไหมครับ อย่าลืมขีดคำที่ใช้แล้วด้วยนะครับ เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ที่โตขึ้นมาแล้วรากแข็งแรง เราเรียกว่าอะไรนะครับ สายยางถูกต้องนะครับ อย่าลืมขีดคำว่าสายยางทิ้งด้วย คำใดใช้แล้วขีดทิ้งนะครับ และเครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดแต่งกิ่งไม้ เราเรียกว่าอะไรนะครับ กรรไกรตัดกิ่งนะครับ อย่าลืมขีดทิ้งด้วยนะครับ เครื่องมือต่อไปเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตักดินหรือขุดดินที่มีปริมาณมากๆนะครับ มีลักษณะคล้ายกับช้อนปลูกเราเรียกว่าอะไรนะครับ คำตอบคือพลั่วเด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะครับแล้วขีดคำที่ใช้แล้วด้วยสุดท้ายเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บกวาดทำความสะอาดในบริเวณพื้นดินบริเวณรอบๆต้นไม้เราเรียกว่าอะไรนะครับเด็กๆคำตอบคือคลาดนั่นเองอย่าลืมขีดคำที่ใช้แล้วด้วยนะครับยากไหมครับเด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้เราก็จะทำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด็กๆแล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกหัดครั้งต่อไปสวัสดีครับ